รีวิว CB 650F นะครับ สีไต ตัวนี้ปี 2015 นะครับ ซื้อมือสองมาได้ประมาณสัก 2 เดือนแล้วนะครับ 2 เดือนกว่าๆนะครับ ส่วนตัวก็คือประทับใจมากนะครับ แล้วก็ชอบมากๆเลยนะครับ 650 cc นะครับ ขณะนี้มีโอกาสได้ ขับตัว 300 นะครับของ Benelli นะ แล้วก็ ถัดมาประมาณสัก 5-6 เดือนนะครับ ก็ตัดสินใจออกตัวพันมาขี่นะครับ ขี่ตัวพันขี่Z พัน2013 นะครับ ก็มันนะครับ สนุก นะครับ นั้นข้อดีนะ ข้อเสียเขาก็มีนะครับ เขาใหญ่เขาหนักนะครับ ก็เลย แล้วก็เป็นช่วงโควิดด้วยนะครับ เป็นช่วงที่มีโควิดนะฮะ ก็เลยตัดสินใจขายนะครับ เนื่องจากต้อง work from home นะค่าใช้จ่ายก็ลดค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ขายไปก่อนนะครับ กะว่าพอ มีจังหวะค่อยหามาขี่ใหม่นะครับ แต่ไปมานะครับมาได้ตัวนี้นะครับ จากการ หาข้อมูลนะครับ ก็ มาขี่ที่เจ้าตัวนี้นะครับ CB 650 ช่วงแรกก็ปรับตัวเล็กน้อยนะครับ พอขี่ไปชักเริ่มชอบนะครับ ว่าเป็นรถขนาดกลางที่ ขี่ได้ทุกวันนะครับ ขี่ได้ทุกวันนะครับ ข้อดีก็คือ กินน้ำมันน้อยกว่านะครับ กินน้ำมันน้อยกว่า Z พันแน่นอนนะครับ เพราะว่ามัน 650 cc นะครับ ตัวนี้เฉลี่ยนะ เท่าที่ผมขี่ต่างจังหวัดนะครับ ขี่ทางไกลเนี่ย จะอยู่ประมาณ 24 25 นะ 23 24 25 โลลิตรนะครับ เนี่ยก็เลย ชอบมากๆนะครับ มันก็ประหยัด ไปเยอะนะครับ ตอนนี้น้ำมันปัจจุบันเนี่ย 40 บาทแล้วนะครับ 40 กว่าบาทแล้วนะครับ ตอนที่ปล่อยZ พันเนี่ยน้ำมัน 30 ต้นๆ นะครับ ตอนนี้ กลับกลายเป็นน้ำมัน 40 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ คล่องตัวนะครับ คือขนาดเขาเล็กกว่านะครับ แล้วก็น้ำหนักเบากว่า แล้วก็ ความสูงนะครับ เวลาเราคล่อมแล้วยันรถเนี่ย มันยันได้เต็มเท้ากว่านะ น้ำหนัก ก็ไม่เยอะไง มันก็เคลื่อนไหวรถเนี่ยมันง่ายนะครับ ดันรถไถรถเนี่ยมันง่ายมาก นะครับ แต่เป็นถ้าเกิดเป็นตัวZ พันเนี่ยมันก็ยากหน่อยนะครับ ผิดจังหวะเนี่ยล้มได้นะฮะ นี่ผมสูงประมาณ 176 นะ ก็ยังมีปัญหาเลยนะครับ ก็เลย ชอบคันนี้มากๆนะครับ คันนี้ยางหลัง 180 นะฮะยางหน้า ยางหน้าไม่แน่ใจแล้วนะครับ ก็คือเล็กกว่าไซส์หนึ่งนะครับ เครื่องยนต์อีกอย่างหนึ่งครับที่ดีกว่าก็คือเครื่องยนต์ร้อนน้อยกว่านะครับร้อนน้อยกว่า ขี่ขาสั้นได้สบายเลยนะครับเอาขาสั้นขี่นี่ สบายครับขี่แบบใกล้ๆนะไป ซื้อของอะไรพวกนี้ง่ายมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเซตพันเอาไปนี่ร้อนแบบ ร้อนได้ใจนะครับ นี่ก็ ชอบมากนะครับ กำลัง ก็ ผมว่าเพียงพอนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบความเร็วมากนะครับเอาเสียงนะครับ ก็เคยทำ top speed ตอนเดินทางไปต่างจังหวัดนะ207 <laughs> ตอนนั้นไม่ก้มด้วยนะครับแล้วก็ มีของมันมีของอยู่ข้างหลังไงสะพายเป้ข้างหลังเราไม่กล้าก้มไง นะครับก็คงจะไปได้อีกนะแต่ผมก็คงขี่ประมาณนั้นแหละครับ200กว่านี้ก็พอแล้วนะครับ นะครับเครื่องยนต์ก็ ดูแลรักษา ง่ายนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี่ ประมาณ1,000 กว่าบาทก็ใกล้เคียงกับตัวพันนะครับตัวพันเขาก็จะใช้เพิ่มอีกสักประมาณ ลิตรหนึ่งอาตีว่าลิตรหนึ่งนะ คันนี้ก็ใช้ประมาณสัก3 ขวด3 ลิตรนะครับ อย่างZ พันน่าจะเป็น4 ลิตรนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ ก็แต่ปีก็ลึกหน่อยนะครับถ้ามีตัวใหม่ๆนะปีถัดจากนี้ปี17ปี18ก็จะยังสวยอยู่นะ แต่ตอนนี้เขาก็จะดูซีดไปนิดนึงตามอายุนะครับนี่ แต่เครื่องยนต์ยังดีนะครับ อ่ะ ถ้าใครยังสนใจก็ลอง หาดูนะครับตามร้านขายรถมือสองบิ๊กไบค์มือสองก็ยังพอมีอยู่นะ แล้วเป็นอะไรที่แบบว่า ถ้ามีคนเล่นนะแบบหมายถึงว่าเราไปสนใจตัวเนี้ยแล้วราคาดีๆอ่ะส่วนใหญ่ก็ <laughs> บางทีไม่ทันเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็สีจะซีดนิดนึงเขา จอดตากแดดมาฮะแต่ว่าเครื่องดีนะครับเครื่องโอเค นะครับเดี๋ยวว่างๆสตาร์ทให้ฟังวันนี้พอดี ติดฝนนะครับก็เลยลองรีวิวดูนะครับเดี๋ยวว่างๆสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ก็ท่อมาเป็นแบบนี้เลยนะก็น่าจะเป็น2 นิ้วครึ่ง ปลายของ MT นะครับนี่ คาร์บอน ของแต่งก็ไม่มีอะไรครับคันนี้ ท้ายสั้นพับได้ของนกฮูก ไฟท้ายแต่งอันนี้ไม่ใช่ยี่ห้ออะไรนะครับเนี่ย แล้วก็ กันล้มนี่ ตัวนี้จะเกรดดีหน่อยนะ ลืมไปแล้วงานของอะไรนะครับ <laughs> กระจกของริโซมา ปลอกแฮนด์ของโดมิโนนะครับแล้วก็อันนี้เปลี่ยนมาเขาเปลี่ยนมานะ อันนี้ผมมาทำเองต้องยึดเองนะครับตัวนี้เขาจะไม่มีชิวอย่างนี้มานะเขาจะเป็นล้นๆตรงนี้ นะครับก็ ของแต่งไม่ได้เยอะมีกาดหม้อน้ำนะครับแค่นี้ แต่ก็ไปติดเอาเองครับแต่เก่าเสียนะครับก็ ประมาณนี้ครับขี่ไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะนะครับ ก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับ อีกคันหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ถ้ารู้สึกว่าชอบเสียง4สูบอันนี้ก็ยังเป็นตัวเลือกอยู่นะครับถ้าจะเอาปีลึกเอาปีใหม่กว่านี้ก็ ตัว 2017 2018 หรือจะ ขยับมาอีกก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาราคาเบาๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้ประมาณ 12 13 มีครับ10 11 บางทีก็มีนะ11 12 13เนี่ยประมาณนี้14อ่ะ นะครับ ก็ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ไปโหลดมานิดนึงโหลดประมาณสักไม่ถึงเซนนะ เซนหนึ่งได้ไหมประมาณนี้นะครับ เพราะว่ารถคันนี้มันจะเป็นทรงหน้าเชิดนะหน้าลอย แต่ผมก็ขอกดลงมานิดหน่อยดีกว่าเคยกดลึกกว่านี้นะเคยกดเกือบนิ้วอ่ะ มันดูเตี้ยไปเลยนะก็เลยไปเอาขึ้นนะครับนี่ ระบบเบรกก็ดีนะครับเพราะว่าเป็นจานคู่แล้วก็มี ABS ก็ถือว่า หยุดอยู่นะครับก็เป็นอีกคันนึงนะที่น่าสนใจนะเพื่อนๆลองไปพิจารณาดูนะครับ